สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพันธวิสากมลพันธ์ ชื่อเล่นชื่อมิกิ อายุ 11 ปี ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนสาธิตวลัยอลงกรณ์ วันนี้นะคะก็จะมาสาธิตวิธีการใช้ไข่เปลือกไข่นะคะ ให้เป็นประโยชน์นั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เราต้องใช้ก็คือเปลือกไข่เป็นตัวการสำคัญเลยค่ะ และอย่างที่สองก็คืออุปกรณ์ที่เราสามารถหาได้เองนะคะ หากใครไม่มีครกก็สามารถใช้กล่องขนมที่เราเคยกินนั่นเองนะคะ แล้วก็ ส่วนที่เราจะเอาไว้ทุบนะคะ ก็สามารถใช้ค้อน หรือว่าใช้มือของเราบีบบี้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ มาขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เราก็จะใส่เปลือกไข่เข้าไปนั่นเองค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ พอเราได้ตามที่ต้องการนะคะ เราก็เอาสิ่งที่เราต้องการจะมาทุบเปลือกไข่ให้ละเอียดได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าเปลือกไข่ที่เราทำเนี่ยยังไม่ต้องใช้ตอนนี้นะคะ เราก็สามารถเก็บในเจ้านี้ได้เลยนะคะ ซึ่งก็คือขวดน้ำนั่นเองค่ะ ขนาดใหญ่หรือเล็กก็ได้นะคะ เราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลย แต่ว่ามิกินะคะจะใช้ตอนนี้นั่นเองค่ะ เพราะว่าต้นไม้มิกิรอเปลือกไข่มาช่วยบำรุงอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือพืชผักสวนครัวที่คุณพ่อของเราได้ปลูกไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็ห่วงมากๆเลยค่ะ นี่ นอกจากที่มันจะสามารถทำให้ต้นไม้มันบำรุงขึ้นนะคะ มันมีแคลเซียมสูง แล้วก็สามารถป้องกันมดที่มากินรากไม้ได้นั่นเองค่ะ เราจะใส่ให้ดูเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่ไปอย่างนี้ค่ะ หรือจะเทก็ได้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ โอ้มันติดเต็มเลย วันนี้นะคะก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนั่นเองค่ะ อย่าลืมติดตามกิจกรรมใหม่ของมิกินะคะ หรือกิจกรรมอื่นๆนั่นเองค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ